เสริมมงคลชีวิต จุ๋ยพุทธควงทำบุญวัดพระแก้ว ครบรอบแต่งงาน 3 ปี เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่แฮปปี้และอบอุ่นที่สุดสำหรับคู่ของนักแสดงดีเจชื่อดังพุทธพุทธิชัยเกษรศิลป์และจุ๋ยวรัทยานินคูหา ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีทายาทตัวน้อย มาเป็นโซ่ทองคล้องใจ แต่ความหวานก็ไม่ได้ลดลงเลย ล่าสุดมาถึงวันพิเศษอีกวันของชีวิต หลังใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาครบรอบแต่งงานปีที่ 3 แล้ว ทั้งคู่ก็ได้ควงกันไปทำบุญที่วัดพระแก้ว ศาลหลักเมือง เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต ซึ่งจุ๋ยวรัทยาได้เผยภาพตัวเองนุ่งผ้าซิ่นไทยงดงามคู่สามีพุทธพุทธิชัย พร้อมแคปชั่นสุดหวานว่า ครบรอบ 3 ปี เร็วมากค่ะ เวลาเดินเร็วเพราะเรามีความสุขนั่นเองไหว้พระทำบุญเนื่องในวันครบรอบแต่งงานของเราสองคนนำบุญมาฝากนะคะ รูปสุดท้าย พุทธรักไม่รู้โรย หรือรักพุทธไม่รู้โรยก็ได้นะคะ นอกจากนั้นยังได้โพสต์รูปได้นำพุ่มเงินพุ่มทองไปถวายองค์พระแก้วมรกตพร้อมทั้งบอกอีกว่ามีคนถูกเลขเด็ดกันยกใหญ่ที่คุณสามีชวนให้ซื้อว่า ครั้งนี้พิเศษได้นำพุ่มเงินพุ่มทองไปถวายองค์พระแก้วมรกตค่ะ ปลอเมื่อเช้าคุณพุทธชวนซื้อ 1661 ใครถูกบ้างคะ นี่บอกหลายคนถูกกันใหญ่ ดีใจนะคะ เห็นทุกคนมีความสุข